สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไป ดูลูกหมูกันนะคะ อุ๋ยจะพาไปนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ โอ้แมลงเต็มไปหมด คืออากาศมันไม่ค่อย คือเหมือนไม่ค่อยสดชื่นนะคะ เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนฝนจะตกหรือบอกไม่ถูกค่ะ นี่ขนาดอากาศมันเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็คือสวนลำไยนะคะ ที่ หน้าบ้านนะคะ ไปค่ะ ไปต่อนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ อุ๋ยจะพาไปดูนะคะ ก็คืออาจจะไม่เห็นหน้าอุ๋ยนะ เพราะว่ามันมืดนะคะในนี้ อันนี้ก็คือน้องเป็ดนะคะ น้องเป็ด อย่าตามมาต่อเลยค่ะ เขาก็จะเนี่ยนะคะ น้อง <laughs> เขากำลังเดินมานะคะ นี่นะคะ จริงๆแล้วถ้าเราอุ๋ยก็เพิ่งมาอยู่นะคะ แล้วก็เพิ่งมาศึกษานิสัยเขานะคะ เขาก็น่ารักนะคะ เพราะว่า เขามองนะคะ เขามอง เห็นไหมคะ กระดิกหางด้วย สวัสดีจ้า ตัวอื่นเขาหลับนะคะ นี่เพิ่งจะเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เพิ่งจะเย็นเย็นเองนะคะ เขาก็นอนเล่นกันนะคะ นะคะ ตรงนี้เขาก็จะ มองหน้า ไปต่อเลยนะคะ ตัวนี้เขายังไม่นอนนะคะ เอาทักทายหน่อยจ้า คือที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นหมูดำนะคะ หมูดำ เด็กๆ สวัสดีกล้องหน่อยจ้า ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็ เขาก็จะ พ่อกับแม่เขาก็จะเลี้ยงนะคะ แล้วก็ จะมีแฟนอุ๋ยช่วยดูนะคะ แล้วก็อาจจะมีน้องชายบ้างเป็นบางเวลานะคะ ก็เขาก็จะมาช่วยกันดูนะคะ นี่ก็เป็นไก่นะคะ มา วันนี้ก็คือ signature ของเรานะคะ ที่พามาดูนะคะ ก็คือเจ้าหมูน้อยนะคะ เขากำลังคลอดนะ เดี๋ยวให้ดู ตรงนี้ก็เป็นหมูดำนะคะ ทักทายหน่อยเร็วโอเคค่ะ ก็คือ น้องเขาคลอดนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้เป็นหมูขาวนะคะ แม่เขานะคะ ก็เขาเพิ่งเกิดมาได้ไม่กี่วันนะคะ ตัวน้อยๆนะคะ ตัวนิดเดียวนะคะ แต่ว่าเขาถือว่าเขาโตนะคะ ถือว่าเขาแบบ คือเขาสมบูรณ์นะคะ มีแบบว่า เสียไปตัวหนึ่งนะคะ คือตายไปตัวหนึ่งนะคะ นอกนั้นก็สมบูรณ์นะคะนี่นะคะ อันนี้มาตามนะคะ ตัวนี้มาตาม หมูนะคะ หมูดำส่วนใหญ่เขาก็จะกินพวกแกลบพวกพืชบางชนิดได้นะคะ คือเขาเลี้ยงง่ายนะคะ เพราะว่าที่นี่ก็คือไม่มีสารเคมีใส่ให้เขานะคะ ก็คือเลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ แต่ว่าก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีอาหารเสริมให้เขาบ้างนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะต้มอาหารให้เขานะคะ คือส่วนใหญ่จะเป็นวิธีการใช้ถ่านเอามาต้มนะคะ ยังไงวันนี้อุ๋ยไปก่อนนะคะบ๊ายบายไปด้วยกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนนะคะ หมูดำก็จะคลอดแล้วนะคะ แล้วก็หมูที่กำลังจะโตนะคะ ก็อาจจะต้องขายได้แล้วนะคะ คือเหมือนกับว่าเราขายได้แล้วนะคะ อันนี้เขามากันแดดไว้ ก็มีน้องอยู่ข้างในนะคะ อีกหนึ่งตัวนะคะ ยังไงวันนี้อุ๋ยไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ